นานมาแล้ว ย้อนกลับไปกว่าพันปีโลกยังไม่มีเทคโนโลยี ไม่มีกล้องโทรทัศน์ ไม่มีแผนที่ดาวอย่างที่เรารู้จักแต่ในค่ำคืนหนึ่งกลางทะเลทรายอันเงียบสงัด ภายใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหมู่ดาวนี่คือจุดเริ่มต้นของตำนาน ในดินแดนอันห่างไกล มีชายคนหนึ่งชื่อว่ามุนคานักดาราศาสตร์จากเผ่าโบราณเขาไม่ได้ใช้เครื่องมือสมัยใหม่ ในการศึกษาท้องฟ้า แต่ใช้เพียงไม้ไผ่ผ่าซีกกระดาษจากเปลือกไม้ และแสงจันทร์ที่สะท้อนลงบนทรายขาวสะอาด เขานั่งอยู่บนเนินทรายวาดเส้นโยงดาวด้วยฝีมือบรรจง โดยใช้เพียงเงาและความรู้สึกที่สืบทอดมาจากผู้เฒ่าในเผ่า และแล้วครอบครัวทั้งสี่ก็ได้ทะลุมิตรมาเจอท้องฟ้ายามเย็นยังคงทอแสงสีทอง ส่องลงมายังทะเลที่กว้างไกลราวกับไม่มีที่สิ้นสุด ท้องทะเลและท้องฟ้าเป็นเส้นขอบเดียวกัน ในเรือใบใหญ่ลมพัดแรงจนผมของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่บนดาดฟ้าเรือปลิวตามทิศทางของลมเธอสวมชุดนักเดินเรือที่เรียบง่ายแต่แข็งแกร่งบนแขนของเธอมีรอยยับจากการเดินทางยาวนาน หน้าตาเธอแสดงถึงความมุ่งมั่นและความเงียบสงบเธอชื่อคาเลนนักเดินเรือผู้ไม่เคยหยุดการค้นหาหรือการบันทึกประวัติศาสตร์ทวีปนั้นต้องมีอยู่ที่ไหนสักแห่ง คาเลนพึมพำกับตัวเองเธอเปิดสมุดบันทึกที่เต็มไปด้วยแผนที่เก่าที่ขีดเขียนด้วยมือตัวเอง และรอยที่เกิดจากการถูกกระแทกจากคลื่นทะเลเธอเชื่อมั่นในสิ่งที่ทุกคนในโลกยังไม่เคยเชื่อโลกนี้ยังมีทวีปที่ไม่มีใครรู้จักอยู่ ทวีปที่ยังไม่มีชื่อไม่มีแผนที่ไม่มีใครบันทึกเรื่องราวของมัน คาเลนเดินเข้าไปในห้องบันทึกของเรือที่ซึ่งเต็มไปด้วยแผนที่และสมุดบันทึกเก่าแก่ที่สำคัญที่สุดคือแผนที่ที่ยังไม่สมบูรณ์ของทวีปที่หายไป ป้ายชื่อของมันในแผนที่บอกเพียงว่าดินแดนแห่งความลับการค้นหานี้ไม่ง่าย เธอคิดแต่ถ้าเราหยุดลงเพียงแค่ครั้งเดียว โลกนี้คงจะไม่รู้จักการสำรวจอีกต่อไป เสียงจากดาดฟ้าดังขึ้นมาเมื่อหนึ่งในลูกเรือเดินเข้ามาใกล้กัปตันคาเลนเราพบเกาะใหม่ ลูกเรือคนนั้นพูดพร้อมด้วยรอยยิ้มคาเลนยิ้มบางๆแล้ว หันไปมองขอบฟ้าที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทะเลกว้างไกล และแสงจากพระอาทิตย์ที่หายไป แสงดาวเริ่มทอประกายเกาะใหม่คาเลนพูดด้วยเสียงเบา อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรากำลังค้นหา เมื่อผ่านม่านหมอกแห่งยุคสมัยครอบครัวนี้ก็มายืนอยู่กลางเมืองลอยฟ้าใต้เท้าของพวกเขาไม่มีพื้นดิน มีเพียงแผ่นผลึกใสสะอาดที่ทอดยาวราวกับลอยอยู่ในอากาศตึกสูงทะลุเมฆก่อตัวขึ้นจากคริสตัลพลังงานบริสุทธิ์ เปล่งแสงระยิบระยับราวกับแท่งอัญมณีขนาดยักษ์ย้ายพ่อแม่ และลูกฝาแฝดยืนตะลึงมองโลกโต้โลกเบื้องราวกับหลุดออกมาจากหนังสือนิทานวิทยาศาสตร์ที่เคยอ่านตอนเด็ก แต่ที่นี่คือความจริง ยินดีต้อนรับสู่โนวาโพลิสเมืองแห่งศตวรรษหน้าจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ข้ามกาลเวลาในขณะที่ทุกคนกำลังตื่นตากับสิ่งที่เห็น พุ่มไม้ข้างทางพลันขยับดอกไม้สีฟ้าอ่อนๆส่งเสียงเบา ฮ่าฮ่าออกมาเป็นประโยคชัดเจนว่า ในศตวรรษหน้าโลกอาจจะเปลี่ยนไป แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนคือความรักความอยากรู้อยากเห็นและการเดินทางร่วมกันทุกคนหันมองหน้ากัน ที่นี่พูดได้เหรอลูกได้ถามพ่อถามพลางจ้องดอกไม้ ด้วยความทึ่งใช่สิดอกไม้ตอบพร้อมเสียงหัวเราะนุ่ม เราคือฟลอรอซอฟต้นไม้แห่งสติปัญญา ถูกสร้างขึ้นเพื่อเตือนใจพวกเจ้าว่าความอ่อนโยนกับความอยากรู้นั้น สำคัญกว่าความล้ำหน้าทางเทคโนโลยีเมืองลอยฟ้าแห่งนี้ ไม่เพียงแค่ล้ำสมัย แต่ยังเก็บรักษาหัวใจมนุษย์ เอาไว้ในรูปแบบใหม่หุ่นยนต์ไม่ได้ครอบงำโลกแต่กลับกลายเป็นเพื่อนร่วมทางของชีวิตความรู้ไม่ได้เก็บไว้ ในหนังสือขอบคุณผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ